โมดูล สิบ นะคะ การเพิ่มข้อมูลจาก Google Drive เริ่มต้นนะคะเราก็จะเปิดบทเรียนออนไลน์ของเรา จี จี ดอท จี จี นะคะ ตามด้วยชื่อรหัสวิชา เปิดรายวิชาเราขึ้นมา เสร็จแล้วก็เข้าสู่โหมดแก้ไขนะคะ เข้าสู่โหมดแก้ไข ในการเพิ่มข้อมูลจาก Google Drive เข้ามาใส่ในหน้าเว็บเพจเรา ตัวอย่างนะคะ ในตัวอย่างนี้จะเอาแผนการจัดการเรียนรู้นะคะ หน่วยต่างๆเข้ามาใส่ในหน้าแผนการจัดการเรียนรู้ โดยจะมีข้อมูลที่เตรียมไว้ก็คือเราเตรียมไว้ใน Google Drive ซึ่งตัวนี้ก็คือใน Drive ของเรานะคะ ใน Drive ของเราเราก็จะต้องทำการสร้างโฟลเดอร์ แล้วก็จัดเก็บนะคะ ก็จะมีแผนการเรียนรู้หน่วยที่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะคะ หก เจ็ด แปด ตามรายวิชาของเรา ซึ่งเป็นไฟล์ Microsoft Word เราจะทำการแทรกแผนการจัดการเรียนรู้นี้เข้ามาใส่ในเมนูนะคะ วิธีทำนะคะ ก็ไปที่เพจ แล้วก็เลื่อนมาที่แผนการจัดการเรียนรู้ อันนี้มีเมนูย่อยหน่วยที่หนึ่ง ให้คลิกหน่วยที่หนึ่งนะคะ หน่วยที่หนึ่ง ก็เอาคำอธิบาย ใช้คำอธิบายวางไว้ที่นี่นะคะ ว่าเป็นพิมพ์แผน แผนการจัดการเรียนรู้ เสร็จแล้ววิธีเพิ่มข้อมูลจาก Drive ให้ดับเบิลคลิกนะคะ จะแสดงสัญลักษณ์ From Drive ให้คลิกที่ From Drive แล้วเราก็ไปที่ Drive ของเรา ซึ่งชื่อโฟลเดอร์คือเอกสารนะคะ เราค้นคำว่าเอกสารก่อน เราก็จะเห็นคำว่าเมโฟลเดอร์เอกสารขึ้นมา ดับเบิลคลิกเข้าไปนะคะ แล้วก็ไปเลือกไฟล์ Unit หนึ่ง ก็ใส่หน่วยที่หนึ่งนะคะ ไฟล์จาก Google Drive นะคะ อันนี้ Unit หนึ่ง ก็จะลงมาที่ หน่วยที่หนึ่งของเราเสร็จแล้วหนึ่งอัน ไปหน่วยที่สองค่ะ คลิกหน่วยที่สองนะคะ เราอาจจะดับเบิลคลิกแล้วก็ไปที่ Drive แล้วก็ไปที่เดิมค่ะ ก็คือจะต้องรู้ชื่ออ่ะพิมพ์เอกสารอีกนะคะ ดับเบิลคลิกเข้าไปในโฟลเดอร์ ต่อไปเป็น Unit สอง คลิก Unit สอง นะคะ แล้วก็ Insert ไฟล์ที่เราเก็บไว้บน Drive นะคะ ซึ่งเราจะต้องมีการเตรียมไว้เรียบร้อยก่อน อัพขึ้นให้เรียบร้อยนะคะ ตรงนี้เราก็สามารถที่จะดึงลงมาได้ อ่า ได้แล้ว สอง ใช่ไหมคะ ต่อไปถ้าเราจะเพิ่มหน่วยที่สาม เราก็คลิกที่ลูก จุดจุดนี่นะคะ add subpage หน่วยที่สามนะคะ ถ้าเรามีแปดหน่วย เราก็เพิ่มเมนูย่อยนะคะ โดยคลิกที่จุดตรงนี้นะคะ add subpage หน่วยที่ที่สี่นะคะ พอเราได้เพจหน่วยที่สี่ ตรงนี้ข้อความให้ Ctrl X ออก ดับเบิลคลิก คลิกตัว T Ctrl V วาง จะมาอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วเราจะเอาข้อมูลจาก Drive มาใส่ ดับเบิลคลิก แล้วเลือกสัญลักษณ์ From Drive ตรงนี้นะคะ คลิก แล้วก็ไป ถ้าเราเลื่อนดูแบบนี้มันหายาก เพราะฉะนั้นเราก็เลยต้องพิมพ์เอกสาร ก็คือจะต้องทราบชื่อ ต้องทราบชื่อโฟลเดอร์ที่เราเก็บนะคะ ดับเบิลคลิก ต่อไปคือหน่วยที่สี่ เราก็เลือกหน่วยที่สี่ แล้วก็แทรกนะคะ อ่า เราแทรกเสร็จตัวอย่าง ต่อไปเราจะไปดูผลนะคะ ก็แสดงผล แสดงผลจากเมนูเรา แผนการจัดการเรียนรู้หน่วยที่หนึ่ง เราคลิกหน่วยที่หนึ่ง แผนการเรียนรู้ที่เราแทรกนี่ค่ะ ก็จะมานี่เลย แล้วเราก็สามารถที่จะเลื่อนดูได้นะคะ กี่หน้าเราก็สามารถจะเลื่อนดูได้ หรือเราต้องการไปที่ไฟล์เลยก็ให้คลิกที่ลูกศร ก็จะเข้าไปในยัง Google Drive นะคะ แล้วก็สามารถที่จะ Copy ไฟล์ได้นะคะ หรือเมนูที่สอง หน่วยที่สอง นะคะ นี่ก็จะแสดง ไฟล์ หกสิบแปด หน้า แผนการจัดการเรียนรู้หน่วยที่สอง ในรายวิชา ออกแบบฐานข้อ ระบบจัดการฐานข้อมูลนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะก็จะเป็นการแทรกข้อมูลจาก Google Drive แบบง่ายๆนะคะ สรุปก็คือถ้าเราจะเอาข้อมูล เราสามารถจะเอาข้อมูลนามสกุลต่างๆ อันนี้เป็น พี ดี เอฟ ไฟล์นะคะ จาก Drive ที่มี เอ่อ เป็น เอ่อ ข้อมูลที่ไม่สามารถจะอัปโหลดจากเครื่องคอมเราได้นะคะ เราจะต้องโยนขึ้นมาไว้บน Drive แล้วเราก็เอามาใส่ตามเมนู นะคะ เอามาใส่ตามเมนู โอเค อ่า สรุปอันนี้ก็จะเป็นการเพิ่มข้อมูลจาก Google Drive ซึ่งเราได้ทดสาธิตให้ดูในการนำมาใส่แผนการจัดการเรียนรู้นะคะ